สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยจ้า น้องอันดา <laughs> เพราะควานเขียนให้ตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> น้องเริ่มกินหญ้าได้เยอะแล้วนะคะ จากอาการที่หายป่วย มีแมลง โอ้มีนก <laughs> นกบินมากวน <laughs> นี่ค่ะ มีนกบินด้วยนะคะ มองดีๆนะคะ จะมีนกบินข้างบนน้องกลัวนก <laughs> บินมาเฉียวหัวน้อง <laughs> นู่นค่ะ นกบินอยู่นะ <laughs> นู่นค่ะ นกนก นกบินมาเฉียวหัวนะคะ นกตัวเล็กๆ <laughs> ตกใจเลยอันดาเรา น้องกำลังกินหญ้าอยู่ดีๆ <laughs> ตกใจนกวิ่ง นกบินนะคะ นกบิน เออมาอีกแล้ว เห็นไหมมองไม่ทันน้องมันเร็วเนาะแม่ เด็กน้อยขวัญอ่อน <laughs> เห็นไหมบินเฉียวหลังอยู่นั่นเลยค่ะนก <laughs> บินเฉียวไปเฉียวมามาอีกแล้ว <laughs> เสียงแจ๋วแหววเสียงแจ๋วแหววจะเอาให้ได้ ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้ยังไม่ได้เอามา แม่กวางก็ยังไม่ได้เตรียม กล้วยยังไม่ได้เอามาเลยรอแป๊บนึง แม่ยังไม่ได้เอากล้วยมาลูก เอาอ้อยไปก่อน เอาอ้อยไปก่อน ไปแล้ว <laughs> ได้ของกินไปแล้ว <laughs> ทำให้มันแตกก่อนนะคะ อ้อย <laughs> นี่ค่ะ <laughs> กินยาวๆไม่ได้ ถ้าให้ให้สั้นเดี๋ยวกินหมดแล้วก็มาขออีกค่ะ ไม่ได้นะคะ ต้องให้กินยาวๆ <laughs> แกล้งน้อง <laughs> นกก็บินกวนอยู่นั่นเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเรานะคะ วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะคะ วันนี้ ฝนโปรยทั้งวันเลยค่ะ อากาศครึ้มนะคะ บรรยากาศช่วงเช้าน่านอนมากๆเลย อันดาก็ดีใจเล่นไม่ร้อนเนาะ <laughs> นี่ค่ะทำให้แตกแล้วนะคะ อ้อยเพราะแม่ควานให้เป็นลำเลยที่จริงต้องตัดให้น้องค่ะ วันนี้แกล้งน้องสักหน่อยนะคะ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ วันนี้ <laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ